โนนวัดเนาะที่โนนสูง นครราชสีมา ซึ่งเป็นการขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับ
วันนี้ได้รับโอกาสที่ดีครับจากโรงเรียนพิมายวิทยาพาน้องๆห้องสังคมศาสตร์มาเรียนรู้อาชีพนักโบราณคดีครับพี่ๆจึงจัดหนักจัดเต็มนะครับพาโบราณวัตถุมาให้น้องๆได้ทุกคนได้ลองจับลองสัมผัสและศึกษาด้วยโดยใช้ของจริงโบราณคดีของเราไม่ขุดไดโนเสาร์นะครับเราศึกษาเกี่ยวกับร่องรอยของมนุษย์ในอดีตครับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะได้ทดลองเป็นนักโบราณคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปโบราณวัตถุนะครับการทดลองหาค่าความเป็นกรดด่างของดินการวัดสีดินนะครับซึ่งสมุดสีฟ้าๆนั่นแหละมีราคาถึง 12,000 บาทการศึกษาทางโบราณคดีนะครับปัจจุบันเองก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นนี่ก็จะเป็นภาชนะนะครับในวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยสำริดที่ให้น้องๆได้ลองสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนถุงหรือว่ารูปแบบรูปทรงภาชนะจริงๆก่อนที่จะนำไปถ่ายภาพนะครับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับโดยสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมาของเรานะครับก็ตั้งใจที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ให้กับทุกคนบายบายนะครับน้องๆมีโอกาสพบกันใหม่หวังว่าจะมีสักคนในรถคันนี้นะครับเป็นนักโบราณคดีนะครับ